สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ
พูดไป
คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ไหนอยู่ไหนปุ๊น้องแม่น้องเหมียวอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เอาอยู่นี่เหรอ
อ่ะนะ
อ่ะปุ๊มีอะไรจะ
พี่แอนมีเซอร์ไพรส์อะไร
พูด
วันนี้นะคะ
อ่ะแอนด้วยเหรอโอ้แกงเสื้อส้มเนาะ
แก๊งเสื้อส้มแล้ววันนี้
มา
เอา
อ่ะเครื่องนี้ไม่ถ่าย
เอา เอาโยนทิ้งสักเครื่อง
ของคอยของคอยอันนั้นของคอย
โยนทิ้งสักเครื่องนึงแล้วก็
ของคอย
อ่าเครื่องนี้ไม่ถ่าย
พี่เสือก็ใส่เข้าไปเออโยนทิ้งไปแล้วก็พี่เสือก็ใส่แล้วพี่เสือก็ใส่
อ่ะ นะ
ถ่ายแค่สองเครื่อง
วันนี้ก็
แล้วก็เสือ
ดีใจนะกับร้าน เอ่อ
เสียเส้น
หนุ่ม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 บ่าวบ่าว
บาบาน
บาบ้านน
บ้านนา
า
า
นะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะสนับสนุนนะคะ มาม่าแจก
โอ
โอ้
้
เดี๋ยวมีรายชื่อนะคะ
อืม
มีรายชื่อให้น้องๆ คือให้น้องๆค่ะ ก็เป็นคุณพี่สมรกันทวงศ์
ครับ
โอ
อ่าพี่สม้ รกันทวงศ์นะคะ ก็
ค่ะ
อยากสนับสนุนมาม่านะคะ แจกน้องๆ มีน้องอะไรบ้างคะ ก็มีทั้งหมดคนก็หกหกคน
หกคน
นะคะ หนึ่งน้องน้ำมนต์สองน้องโอมสามน้องฟางสี่น้องนาเดียห้าน้องหมิวหกน้องมินน้อยค่ะ
หกคน
ใช่ค่ะ คนละสามร้อยบาท
คนละสามร้อยบาท
ก็จะเป็นทั้งหมดพัน
โอ้ หนึ่งพัน
แปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ได้กี่กระปุกได้กี่กระปุก
yes
ได้กี่กระปุกพี่เสือ
กระปุกละเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทก็เก้าสิบกระปุก
เก้าสิบกระปุก
เก้าสิบคูณยี่สิบพันแปด
พันแปดได้คนละกี่กระปุก
หารหกคนก็คนละสิบห้า
คนละสิบห้ากระปุก โอ
คนละสิบห้ากระปุก
้พอไหมนี่พอไหมเช็คด่วนเลยเอาปุ๊ไปเช็ค
หกคน พอ พอ
พอเนาะ
พอ
ไปเช็คด่วนเลย
เพราะมันมันอยู่ใน
เอออ่ะ
เออ
อ่ะเอามาเช็คมาเช็คมาเช็คเลยเอา
เห็นบอกว่ามีอยู่ในลังด้วยบางส่วนใช่ไหม
เอาเช็คเช็ค
นี่ไง
อ่ะนับดูก่อนก็ได้อ่ะนับก่อน
ก่อนเออเอานับดูก่อนเช็คดูก่อนอ่ะ
เอาเรียงก่อน
ข้างบนเท่าไหร่นะ
เออ
เก้าสิบเอาเอาเรียงขึ้นข้างบนให้ให้เต็มชั้นก่อนจะได้นับง่ายไอ้ที่ซ้อนซ้อนกันอยู่อะ
เออเออเอา
เก้าสิบเนาะ
เอาเช็คเลยเช็คเลย
หรือไม่ก็นับนับนับชั้นบนปุ๊บแล้วก็ค่อยนับชั้นสองเออแล้วก็โยนขึ้นไป
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
อ่าทีนี้นับชั้นสองโยนขึ้นไปจะได้ไม่งง
ยี่สิบเอ็ด
ขึ้นไปข้างบนเลยนับแล้วขึ้นไปข้างบนเลยเออ
เออ เอาไปข้างบน
สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ๋อยี่สิบเจ็ด
อะไรนะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ได้ยินแววแววๆอะไรอะไร
มามา
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
มามนโอมมา
โอ้โห
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด้ห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสสองหกสามหกสิบสี่
ร้านแตกแล ว
อ่า
หกสิบห้าหกสิบหกหกเจ็ดหกแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้โห เกิน
เกินใช่ไหม
ไม่ต้องไปซื้อแล้ว
เกินไปสิบเอ็ด
โอเค
ก็คือเหมาหมดร้านเลย
โอเค
โอ้โห
สุดยอดสุดยอ
เมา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 เฮงเฮง
ด
เองแล้ว
เฮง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 
เฮงเฮงปังปัง
เองแล้วและอันนี้คือจะเก็บให้เด็กๆไว้เขามาเลือกเอง
เฮงปังปัง อ๋อ โอเค
เออ ก็คือพี่สมรให้บอกว่าให้น้องๆมาเลือกเอง เผื่อว่าบางคนอยากกินรสนี้รสนี้
ครับ
ให้เขามาเลือกเองตอนเย็นหลังจากเลิกเรียนมาแต่อันนี้เราก็
ตอนเย็นเนาะ
อืม
ทำคลิปก่อน ก็ต้องทำคลิปขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ คุณสมรกันทวงศ์นะคะ
กันทะวงศ์ค่ะ
ที่อุดหนุนนะคะมาม่าร้านพิชิตนะคะ ร้านแฟมิลี่บ้านนานะคะเหมาหมดเลย
เอาตามท่าตาม
หมดเลย เย
เ
้
เอ้
นะคะ
ย
ก็ขอขอบคุณนะคะคุณสมรนะคะ
ดีใจด้วย
กันทวงศ์นะคะที่อ่าผ่านช่อง PN Family มานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ PN ด้วยนะคะที่
อ่าขอบคุณพี่สมรค่ะ
นะคะมาเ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 มานะคะ ร้านนี้ก็ปังปังกับเขาเหมือนกั
เฮ้
เย้เย
นนะคะ
ย้
นะคะ
เออ
อืมนี่นะคะ
เย่แล้วเย่แล้ว
อ่ะ
หรือว่า
เออ
อยากจะอุดหนุนขนมจีนต่อก็ได้นะ
เอออ่าโปรโมทไปโปรโมท
นี่นะคะก็มีขนมจีนน้องต้นอ้อนะคะ
ค่ะ
นี่ขนมจีนอบแห้งนะคะสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ถ้าจะให้ส่งให้ก็ร้อยยี่สิบบาทนะคะ หรือจะให้นะคะอ่า F อ่าให้ YouTube เบอร์ที่นาก็ได้นะคะเนี่ย
ครับ
เหมือนแบบกินส้มตำกันแล้วก็แบบว่าเราเราไม่ต้องกินขนมจีนสดเราก็ลวกแบบว่าอันนี้ได้นะคะ
ลวก
วิธีทำยังไงคะวิธี
ลวกได
ก็วิธี
ทำยังไงคะ
้
ทำนะคะง่าย ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ต้มน้
ต้มน้ำต้มน้ำให้เดือดเดือดแต่ก่อนที่เราจะใส่น้ำน้ำเดือดเดือดเราไปแช่น้ำเปล่าก่อน
โอ
พอเราไปแช่น้ำเปล่าให้มันให้มัน
้
ำนุ่ม
อ่อนให้มันนุ่มๆก่อนแล้วเราก็ไปใส่น้ำที่เดือดเดือด
ค่ะ โอ้
ไม่ไม่ไม่กี่นาทีมันมีวิธีการบอกนะคะ นี่มีวิธีการบอกแล้วก็ไม่ใช้สีผสมอาหารนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอ่า
อัญชัน
อัญชันนะคะ นี่มันก็จะมีบอกหลายหลายหลายอย่างมันไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะ คือปลอดภัยนะคะ
ครับ
อืม
ตรงนี้นะคะก็ถ้า FC ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็อุดหนุนกันเข้ามาได้นะคะ ขนมจีนก็ยังมีอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สามห่อ
อ่ะ สามห่อห้า
ใช่
ๆสามห่อ
สิบ
หนึ่งร้อย
ร้อย
ใช่สามห่อร้อย
ฮะ
บวก
สามห่อร้อยโอ้
สามห่อ
บวกค่าส่ง
เราจะ
ห่อ
ยี่สิบ
บอกว่าสามห่อ
ร้อย
ห่อละสามสิบ
ห้าสิบ
โอ้
ห้าบาทไงห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อย
สามห่อร้อยค
ครับ
เออ
ใช่
่ะ
อ่า นะคะ นี่นะก็เขาเรียกว่า
ถูกเมาถูกเมา
ถูกเมาถูกเมานะคะ
เอ่อ FC ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ
ก็ หมดแล้วนะคะ
ใช่
เหลือแต่ปุ๊เดี๋ยวก็ตามมาใหม่
อ่ะ วันนี้เหมาหมดเกลี้ยงเลยนะคะค่ะ
เดี๋ยวไปเอามาใหม่นะคะเมาหมดเกลี้ยงเลยนะคะนี่
เออ เออ
ขอบคุณคุณสมรอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมาก ๆนะคะ
เราก็ดีใจด้วยนะ เราดีใจด้วยนะ
อ่าดีใจ
ค่ะ
ที่เป็น
ด้วยนะคะที่
สะพานบุญให้กับเออพี่สมรเนาะ
ค่ะ
อ่า เออเพราะว่าเห็นพี่สมนทักมา
คือของนี้ ซื้อมานี่ถ้าไม่ได้ขายนี่ก็นั่งเฝ้านอนเฝ้าเนาะถ้าได้ขายนี่ก็เย้
โอ
นะคะ
เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง
้ ค่ะ
เสียถามว่าปุ๊
เออ
ร้านเราไม่มีเหรอ
อืม
มีแล้วค่ะ มีแล้ว
คือ
ก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยว วันนี้ออกมาแล้วบอกว่า
อ่า
อืม
มีแล้วค่ะเดี๋ยวว่า
เอ
นะ
เออ
คือ
อนะ
ที่ผ่านมาเราจะได้ยินเสียงเหมาจากร้านสีเหลือ่ง
ใช ที่ที่
ข้ามไปร้านสีแดง
ใช่ ก็จะคือ
แต่ร้านตีนี่
ข้ามไปข้ามมา
จะข้ามไปข้ามมาแล้วก็คือข้าม
เออ
วันนี้ก็
ไม่
เย้
วันวันนี้ก็ไม่ข้ามแล้ว
เย่ ไม่ข้ามแล้ว
อืม
เออ นะ
อ้าว
เออ
ตบตบหน่อยเฮงเฮงปังปัง
ก็
เฮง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 มา
มาเรื่อย
ก็ก็คิดว่าคิดว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านก็กำลังมองอยู่
เรื่อยๆมาเรื่อยๆ คือ FC น่ะเขาคอมเมนต์เข้ามาเขาแนะนำอยากให้ปูน่ะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาของออกมาไว้ด้านหน้า
ใช่ถูก
ๆใช่
แต
ต้อง
่
เออ
มันหนักแล้วทีนี้มันติดตรงข้างล่าง
ประตู
แล้ว
มันมี
อืม
เราจะยกขึ้นยกลงอ่ะ
ธรณีประตูอยู่
มันจะตรงนี้มันจะ
ปวด
เออ
ไม่
นี่ฮะ
อย่าง
เท่าไหร่
ประตูนะฮะ
อย่างของแม่นี่ก็ป่วยด้วยเด้อยกเข้ายกออก
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
ยกเข้ายก
หุ่น
FC ทุกท่านมากค่ะ
ออกอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่า ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยนะค
โอเคนะค
ก็ดีใ
ะเดี๋ยวเราจะ
ะ
จด้วยนะคะ
อ่าแจกตอนเย็นเนาะเดี๋ยวเด็ก
ตอนเย็นตอนเย็น
ๆหลังเลิกเรียน
อ๋อรอเด็กๆกลับจากเรียน
รอเด็กๆกลับ
รอเด็กๆกลับมา
ก่อน
มานะคะ
ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ให้เขามาเลือกเอง
เราโตแล้วไม่กินก็ได้โตแล้ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไม่โดนเหมานานเลยยัง
นานนานนาน
ตั้งแต่ปุ๊บมาอยู่มีคนเหมาเลยยัง
ก็มีรอบสองรอบ แต่ว่าตอนแม่ตอนตอนตอนแม่อยู่อ่ะ
ไม่เยอะ
ก็คือจะเหมาเรื่อยๆสั่ง
เขาสั่งเนาะเออเขาสั่ง
อ่า
เรื่อย
มี
เรื่อยๆตอน
ๆสั่ง
เรื่อยๆตอน
นั้นน่ะ
เรื่อยๆว่าปุ๊กก็พูดไม่ค่อยเก่งด้วยว่าขายยังไงอะไร
นั้นเนาะ
ก็ไม่กล้าพูดราคาหรือว่าอะไรสักเท่าไหร่นะ
ครับ
อืม
เออแต่ถ้าแม่อย่างเงี้ยตอนเย็นแม่จะไลฟ์ขาย พอปุ๊มานี่ก็คือแบบแพ็คเลย
จนดึก
ครับ
อืม
ก็เรามาแล้วก็แพ็คแต่นี่ก็
ค่ะ
เงียบไป
อ่า เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะ
แต่ว่าก็ได้ขายให้เด็ก
สแกนให้
โอเค
เขามีสแกน
โอเคค่ะ
อืม
นะคะ
โอเคนะฮะสำหรับคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ค่ะสำหรับ
โอเค
เสือพาไปนะคร
แล้วแต่
สมอนะคะ
ับ
ว่ายังห้า
การทบ